안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ BABYMONSTER เพราะในวันนี้ YG YG นะครับเขาได้ปล่อยรูปใหม่ออกมาแล้วสำหรับ Test Profile Image นะครับวันนี้เป็นคิวของสาวญี่ปุ่นอาสะนั่นเองนะครับกับรูปที่สวยปังมากๆ เชื่อเลยว่าใครที่เป็นเมนอาสาเนี่ยเห็นแล้วจะต้องร้องว้าวว้าวว้าวเลยนะครับเซตนี้อาสาคือสวยกินคนสวยกินบ้านกินเมืองมากๆเลย มีความ cozy cozy นะครับถ่ายแบบออกมาเนี่ยสาวญี่ปุ่นคาวาอิคาวาใจสุดๆไปเลยนะครับอาสะกับผมหน้าม้าและการแต่งตัวที่มีความคุณหนูสุดๆ รูปเซตนี้ถ่ายไว้ในปี 2020 นะครับต้องยอมรับเลยว่าตอนแรกที่เห็นรูปเนี่ยเราแบบคิดว่าใครนะ BABYMONSTER ในวันนี้รูปมาเนี่ยจำแทบไม่ได้เลยว่าเป็นอาสานะครับเพียงเพราะแค่มีหน้าม้าเท่านั้น แต่ว่าพอดูดีๆแล้วเนี่ยโอ้โห สวยกินคนของจริงเลยนะครับมีความเป็นแบบสาวญี่ปุ่นมากๆ ถึงแม้ว่าจะถ่ายในปี 2020 ผ่านมาประมาณ 2 ปี 3 ปีแล้วก็ตาม แต่ว่าความเลิศความตัวแม่ของอาสาเวลาเขา on stage หรือว่าอยู่หน้างานเนี่ยก็คือปังจริงๆนะครับไม่มีเลยความนุ่มนิ่มมีแต่ความคนแซบคนเผ็ดยิ่งโตยิ่งสวยของจริงเลยนะครับใครที่เป็นเมนอาสาเนี่ยเห็นรูปเซตนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่านะครับกับสาวหน้าม้าอาสาแห่ง BABYMONSTER มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยแฟนๆเนี่ยคือเห็นแล้วก็สวยตาแตกคอมเมนต์รัวๆกดไลค์กันแบบว่าแทบไม่ทันเลยนะครับใช้คำว่าสวยเปลืองมากใช้คำว่าหวานเปลืองสุดๆทั้งสวยทั้งหวานในเวลาเดียวกันอาสาเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง member ที่สามารถทำแบบว่าคอนเซปต์ได้หลายคอนเซปต์เลยจะแซบก็ได้จะ fierce ก็ได้จะเท่ก็ได้หรือว่าจะน่ารักนุ่มนิ่มเนี่ยก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับและอีกหนึ่งอย่างหลังจากที่แฟนๆได้เห็นรูปของอาสานะครับนั่นก็คือคำถามในหัวว่าสรุปแล้ว YG ยังไงกันแน่โปรโมทแบบสเปะสปะมากเลยนะครับหลายๆเสียงก็บ่นกันมาว่า YG เข้ามาไม่มีวันแน่นอนไม่มีอะไรกำหนดเลยจู่ๆวันนี้ช่วง 10 โมงเนี่ยก็ปล่อยรูปอาสาออกมาแถมคอนเซปต์เนี่ยก็ไปคนละทิศทางกันทุกคนเลยนะครับสร้างความงงให้กับแฟนคลับกันมากๆเลยออกมาบ่น YG กันไปหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังดีใจที่ได้มีอะไรให้เคลื่อนไหวบ้างนอกจากคลิปเต้นแล้วก็คอนเทนต์ที่รอแล้วรออีกนะครับวันนี้เราก็ได้ดูรูปอาสากันไปแล้วพรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้เนี่ยมารอลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะ YG เขาเซอร์ไพรส์เก่งซะเหลือเกินนะครับแต่ยังไงก็ตามทุกคนให้คะแนนความปังของอาสาในเซตนี้กันเท่าไหร่กันบ้างชอบกันหรือเปล่านะครับมาคอมเมนต์กันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง